สวัสดีค่ะพี่น้องมานั่งเฝ้าเห็ดบัดนี้
Jag har inte fått många sånt, va?
เก็บมาฮอดเฮือนแล้วมานั่งเฝ้าเห็ดบาดนี้ฮะอันนี้เห็ดขาลายค่ะว่าแซ่บๆอันนี้เห็ดขม อันนี้เห็ดมันปู เห็ดมันปู อันนี้เห็ดแคนตาเลต
Nej, jag tänkte det för de är
แคนตาเลต
Det heter
แคนตาเลต
Det här är sån.
แม่พูดนะ
Sopp någonting, jag vet.
Ja.
Det är jättegod detta.
Sopp, sopp.
Någonting, vad heter
Ja, jag vet. Jag vet.
นั่งเบิ่งได้บาดนี้
แม่เหลือไว้เห็นยังอ่ะ
ใส่
แม่เหลือไว้เห็นยังอะ Varför sparar du det mamma?
Det är jättemycket, va?
มาฮอดเฮือนแล้วมานั่งเฝ้าเห็ดได้อพี่น้องบาดนี้สิเริ่มต้นจังได๋
Oj, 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 oj.
เริ่มต้นบ่เป็นบาดเฮ็ดจังได๋เฮาบาดนี้
โอ้ยแต่อ่อนซ่อนนะ
ไปหากินข้าวไปเฮ็ดงานถึงเวลาแล้ว ลูกผู้หนึ่งไปเฮ็ดงานลูกผู้หนึ่งพักอย่างนี้ค่ะ
Jag visste inte du var med.
เอาต้องอันตัดตีนมันซะก่อนใส่อันนั้นมันจังสิผู้เก็บเฮ็ดได้นี่ แม่ก็เข้าใจว่าลูกอันหลงป่าห้องอยู่วอนวอนที่ไหนได้ก็มารออยู่รถ <laughs> ไปถามพ่อใหญ่เฒ่านั่นอันเธอเห็นผู้หญิงไทยสองคนย่างมานี่อยู่นี่บ่ Jag vet inte ทำทื่อซีรีส์คือปานเขาถามยาย
ที่หลังโทรศัพท์มี